สวัสดีเพื่อนเพื่อน Google Doodle วันนี้ฉลองถนนเจริญกรุงถนนลาดยางสายแรกในกรุงเทพมหานครซึ่งเปิดให้สัญจรอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2407 สร้างขึ้นริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นแควที่ไหลผ่านใจกลางเมือง ศูนย์กลางการสัญจรทางประวัติศาสตร์นี้ปูทางไปสู่ความทันสมัยของเมืองหลวงของไทยโดยทั้งหมดนี้ยังคงรักษาเสน่ห์ของประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมอันยาวนานและคดเคี้ยวในช่วงทศวรรษที่ 1860 เศรษฐกิจกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่อาศัยเครือข่ายคลองเพื่อการค้า แต่ในขณะที่เมืองหลวงของไทยกลายเป็นที่ตั้งของผู้ค้าชาวต่างชาติและรถม้าเมืองนี้จึงพยายามปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้น้ำไปสู่การขนส่งทางบกเพื่อตอบสนองความต้องการของการค้าระหว่างประเทศ รัฐบาลท้องถิ่นให้คำตอบเกี่ยวกับการก่อสร้างเจริญกรุงในปีพ.ศ. 2405 ซึ่งแปลอย่างหลวมๆว่า เมืองที่เจริญรุ่งเรือง แต่มักเรียกกันว่า ถนนสายใหม่ ปัจจุบันเจริญกรุงเป็นเสมือนเส้นเลือดยางมะตอยที่เชื่อมหลอมรวมความเก่าและใหม่ในพื้นที่ต่างๆ เช่น ย่านสร้างสรรค์ แห่งแรกของกรุงเทพมหานครนี่คือถนนสายใหม่ที่เก่าแก่ที่สุดของกรุงเทพมหานคร